รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพล การบริหารสถานศึกษายึดหลักธรรมาภิบาลมาบูรณาการในการบริหาร คือ นิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า โดยมีคติในการบริหารว่า ถูกใจเป็นรอง ถูกต้องเป็นหลัก การบริหารงานด้านวิชาการ ผลที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนในสถานการณ์โควิด -19 ทางผู้บริหาร คณะครู ได้ลงพื้นที่และให้คำชี้แนะในการจัดการเรียนการสอน DLTV จัดหาอุปกรณ์ให้กับนักเรียนที่มีความขาดแคลน และจัดการเรียนการสอนชดเชย เพื่อให้นักเรียนมีเวลาเรียนครบตามกำหนด การบริหารงานบุคคล การบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในโอกาสต่างๆ เช่น มอบของขวัญในวันคล้ายวันเกิดให้กับบุคลากร การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานด้านงบประมาณ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาของสถานศึกษา ผ่านโครงการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทำรายละเอียดแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับวงเงินที่ได้รับการจัดสรร นอกจากนี้ยังได้ระดมทรัพยากรเงินจากชุมชน โดยการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา และจัดจำหน่ายเสื้อ 80 ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไพล ได้เงินจากการทอดผ้าป่าและจัดจำหน่ายเสื้อรวมทั้งสิ้น 817,613 บาท หักค่าใช้จ่ายแล้วคงเหลือ 630,894 บาท รายได้ทั้งหมดได้นำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์คือ ปูพื้นอาคารเรียน ปรับปรุงอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ของโรงเรียน งานบริหารงานทั่วไป งานอาคารสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และบำรุงสถานที่ ดูแลรักษาเพื่อให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ปูพื้นหินขัดอาคารเรียนสปช 105/29 จำนวน 221,200 บาท จัดทำหลังคากันสาดอาคารเรียนสปช 105/29 จำนวน 91,900 บาท ปูพื้นหินขัดอาคารเรียนสปช 105/26 จำนวน 100,000 บาท จัดทำหลังคา ห้องประชาสัมพันธ์ ปรับพื้นเทคอนกรีต อาคารเรียนสปช 105/26 จำนวน 186,900 บาท